สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัญปัญลำเพลิน Official นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หน้างานนะคะ นี่นะคะตั้งเสาเข็มตั้งเสาไฟนะคะ เสาไฟสปอตไลท์นะคะ เสาที่หนึ่งนะคะ เสาที่สองยังไม่ตั้งนะคะ นี่ค่ะกำลังขึ้นจอ LED แล้วนะคะ นี่ ค่ะสำหรับใครที่อยู่ใกล้ๆนะคะ ก็มาให้กำลังใจกันที่ด้านหน้าเวทีได้เลยนะคะสำหรับใครที่อยู่ไกลก็สามารถให้กำลังใจกันผ่านไลฟ์สดได้นะคะ นี่นะคะสำหรับใครที่จะมาก็ เอิ้นพี่เอิ้นน้องเอิ้นพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งนะคะวันนี้นะคะ <laughs> อิหยัง นี่นะคะวันนี้นะคะจะอลังการแค่ไหนนะคะ มาติดตามชมกันที่หน้าเวทีได้เลยนะคะ จะสนุกแค่ไหนนะคะค่ำคืนนี้นะคะ นะคะมาก่อนก็ได้ที่ก่อนนะคะ จะได้มาจับจองพื้นที่นั่งนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะเป็นพื้นที่สีเขียวนะคะ เป็นพื้นหญ้านะคะ นุ่มมากค่ะนี่นะคะ สถานที่นะคะก็จะอยู่ติดกับถนนใหญ่นะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ สวัสดีค่ะ กินข้าวแล้วไป โอ้ นี่ค่ะบรรยากาศที่ม่วงหวานนะคะ นี่ก็กำลัง ยก โอ้โห แข็งแรงมากนะคะคอนวอยเรา นี่นะคะด้านหน้าก็จะเป็นที่สำหรับขายบัตรนะคะ อืม <coughs> นี่ กำลังตั้งลำโพงแล้วนะคะ อ่ะสวัสดีค่ะ กินข้าวแล้วไป <laughs> ปาด
ไปใส่ให้เด็กกล้าไปใส่เด็กลอก ยังก็ถามมากินข้าวยัง
อืม ยังไม่ทันกินข้าวติโอ้เสียง อ๋อ มาถึงจักโมงค่ะ มาถึงกี่โมงคะ <coughs> มาถึงเที่ยง อ๋อ อืม ติดลมอยู่หม้องใดหม้องนี้บ่หรือหม้องนู้น ติดลมอยู่หม้องใด อ๋อ
ตามจริงมันก็บ่มีปัญหามันติดแค่2,000
อืม โอ้โห
ตู้ได้ขาดได้บ่คือคณะอื่นเด้อเจ้าอันนี้ก็ใช้ไฮดรอลิก เออตู้เพิ่นนี่บ่ได้ใช้ลอกว่า
ค่ะ
ตู้บ่ได้ใช้ลอกไฮดรอลิกเปิดตู้เลย
ตำตู้ด้วยตำตู้ด้วยตำตู้ด้วยตำตู้ตำตู้ ตำตู้
อือฮึ ลำเพลิน ลำโพงไส้นอด <chuckles> เสียงขอโทษนะคะ <coughs> นี่นะคะลำโพงสาวน้อยนะคะสุดไฮเทคมากเลยนะคะ
ไปภาวนาฝนอย่าเข้าเด้อ
หือ
ภาวนาอย่าให้ฝนเข้า
อืม ไปแล้วล่ะบ่มาดอก
งานหนู ข้างหลังคือขึ้นมาหมดแล้ว เมื่อวานน่ะยังแห้งอยู่
โอ้โฮ เรียบร้อยนะคะลำโพง อ่า ลำโพงด้านขวาของเรานะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องลาไปก่อนนะคะ <clears throat> เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ